ผมไม่ได้กวนอันนี้ผมพูดจริงเมื่อกี้ผมดูมันแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาแต่ทีนี้ผมอยากจะบอกว่าการเต้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเต้นเก่ง ตราบใดที่ใจคุณอยากเต้นคุณสามารถเต้นได้ผมจะให้ดูสองท่านะครับเป็นท่าที่ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเดิน โอ้ยพี่ผมเพิ่งรู้ว่าคนศรีราชาเขาดุเหมือนกันนะเนี่ย มองไม่เห็นก็ใจเย็นสิ หรือคุณจะเพิ่มความสูงให้ตัวเองนิดนึงไหม หรือว่ายังไง ขี่คอกันสิ เห็นหมดแน่นอน เดี๋ยวพี่เดินมาพี่เดินพี่ถอยมาก่อนเพื่อจะให้คนข้างหลังเห็นด้วยแต่คงไม่ดีเพราะเดี๋ยวน้องไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวข้างหน้าจะไม่เห็น จะให้พี่ขยับลำโพงเหรอครับ การเต้นมีอยู่สองท่า ที่ผมชอบมาก ใจเย็นสิอย่าเพิ่งถามสิ ผมกำลังจะบอก พอคุณถามปุ๊บเนี่ยคุณถามทุกคำถามเลยนะ วันนี้ไปไหนมาครับ สองท่าครับ คิดโดยคนไทยเต้นโดยคนไทยเต้นได้กับทุกแนวดนตรีนะผมจะทำให้ดูเต้นได้กับทุกแนวดนตรี ใจเย็นสิคะ พี่กำลังจะโชว์จะถามพี่ทำไม ฮะ สิ่งที่ผมได้ยินคือ Hello เธอเน่ สองท่าครับเต้นได้กับทุกแนวดนตรีผมจะทำให้ดูแนวดนตรีแนวแรกแนวแดนซ์ คันหูยังไม่มา ใจเย็นสิเฮ้ย เห็นไหม คุณไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะลองแนวอื่นเมื่อกี้แนวแดนซ์ไปแล้วแนวฮิปฮอปมาก ผมบอกแล้ว แนวที่สาม เป็นแนวที่ ใช่เลยอ่ะ เต้น น่ารักอ่ะ แนวที่สาม เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเอาอะไร เอาอะไรอีกอะแนวมีแนวอะไรอีกอะมันมีแนวอะไรอีกอะ มันมีแนวอะไรอีกอะ หมอลำจังหวะมันเป็นยังไงอะ ไม่รู้ แนวอะไรคันหูมันก็ออกในแนวแบบมันก็ออกใน มันก็แนวนี้นะคันหูอะ สามแนวแล้วกัน คุณจะเอาแนวอะไรอีกครับ แหม คุณเต้นหรือเปล่าเหรอสองท่านี้เคยเต้นหรือเปล่าผมเชื่อว่าคนไทยต้องมันต้องมีหลุดบ้างเลยวะ มันต้องมีบ้างแหละดนตรีมานี่แบบ มันต้องมีบ้าง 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 แต่เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับของสองท่านี้ สีหน้า ตาย ว่าตายแต่สะโพก ทีนี้มันมีอยู่ศิลปินคนหนึ่งที่เขาเอาเพลง แล้วเอาท่าเต้นพวกนี้มาใส่ในเพลงของเขาซึ่งเป็นเพลงที่ทุกๆคนรู้จักแน่นอนศิลปินคนนั้นคือพี่ไอซ์ ศรัณยูนะครับและท่าเต้นมีอยู่ท่าหนึ่งมันถูก adapt มาจากท่าคนไทยนี่แหละ ยกแขนขึ้นมาด้วยครับสองข้างครับกรุณายกแขนนะครับผมจะบอกดีๆแล้วกันนะครับผมกรุณายกแขนขึ้นมาสองข้างนะครับ ที่ไม่เหม็น โอเค ยกแขนค้างไว้ครับ สำหรับคนที่ยกแขนนะครับสำหรับคนที่ไม่ยกแขนขึ้นมานะครับขอให้คนที่มีแฟนโดนแฟนทิ้งนะครับขอให้คนที่ไม่มีแฟนนะครับไม่เจอแฟนไปตลอดชีวิตนะครับเจอแต่ผู้ชายแย่ๆเจ้าชู้ ไม่เคยดูแลเราเลย แต่ถ้าเกิดคุณยกแขนยิ่งสูงยิ่งเจอแฟนที่หน้าตาหล่อยิ่งเจอแฟนที่ดูแลเราดียิ่งเจอแฟนที่เดินหน้าตาสวยนะครับดูแล take care เราอย่างกับเจ้าชายเจ้าหญิงนะครับยกแขนขึ้นมาไปพร้อมกัน1 2 3ไปชาชาดาดา ชาดาดา ชาชาดาดาอ้าวชา ยกแขนขึ้นมาชาชาดาดา อีกรอบมาชาชาดาดา กลับมา บางทีอะไรนะ บางที พี่มาว่ามา ว่ามายกแขนสูงๆไป ตอนนี้ ยกแขนขึ้นมาสองข้างปรบมือพร้อมกันหน่อยที่รักป่ะ ครับผมข้างหลังมาข้างหลังหน่อย โยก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  เอาละมาร้องพร้อมกัน สูงๆพร้อมกันที่รัก เฮ้ย มาเวทีเลย